สบายดี สบายดี สบายดีทุกคน สบายดี สบายดี มื้อนี้ข้อยจะพาไป มื้อนี้ข้อยจะเว้าลาวหนึ่งมื้อ โดยที่บ่เว้าไทยจักหน่อยเลย มื้อนี้ข้อยจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ กำลังท่าเมีย เว้าลาวหนึ่งวันเด้อ ท่าเมีย เมียไปตลาด เมียไปตลาด ตื่นเช้ามาก็ <coughs> เอาลูก บ่มีหยังกิน เมียไปตลาด ข้อยก็จะไปเฮ็ดงานอยู่หลังบ้านนี่แหละ จะย่างไป ตื่นมาก็บ่มีหยังเฮ็ด จะมาต้มน้ำให้ลูกก่อน ระหว่างท่าเมียนี่ก็ต้มน้ำท่าลูก ถ้าเมียไปซื้อของกินมา ดังไฟต้มน้ำให้ลูกอาบ อืม แต่งตัวแล้วอีไปเวียกเลย ไปเวียกหยังก็ไปเป็นกรรมกรนี่แหละ <laughs> ไปเป็นกรรมกรนี่แหละ เงินเฟ้อเด้ เฮ็ดเวียกประจำมันก็ได้เล็กๆน้อยๆไป บ่พอค่าน้ำมัน ค่า ค่าน้ำมันก็แพง ไปเป็นกรรมกรก่อนระหว่างซอกเวียก ถ้าว่าได้ก็เวียกได้เวียกดีก็จะไปเวียกใหม่ บ่ได้ได้เฮ็ดกรรมกรนี่แหละทุกคน <coughs> จะมืดๆแด่เข้ามาในเรือน กินข้าวต้มก่อน อยากข้าวต้มเด้ กินข้าวต้มก่อน เฮ็ดเวียกเรือนแล้วแล้ว ท่าแต่เมียมาแล้วก็ไปเวียกเลย ถ้าเมียมาไปเวียกเลย เบิ่งหมา หมานอนอีกคือสามโตนี่นะ หมานอน ใครอยากได้หมา อ่ะ ผมขอ ขอขอโทษ ลงเว้าไทย ลงเว้าลาวคนไทยละ มื้อนี้จะขอเว้าลาวหนึ่งวัน มานะทุกคน ถ้าอยากได้ติดต่อมา สามโต ขาวดำโมก ขาวดำโมก เป็นลูกสามโต มื้อนี้จะขอเว้าลาวหนึ่งมื้อเด้อ บ่เว้าไทยเด้อมื้อนี้ เอ้า กินข้าวต้มก่อน กินข้าว อืม อยากกินข้าว <coughs> กินข้าวไปเวียก แม่บ่มาปานนี้ ไปช้าหลายกะ หัวหน้าอีเว้าให้ เมียบ่มาปานนี้ <coughs> กินกล้วยก็ เฮากินของท้อง มีหยังกิน ถ้าเมียไปตลาดมา อืม ลุก ลุกค่อยให้แล้ว ลุกให้ อืม <coughs> อืม ลุกให้แล้ว อืม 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 พ่อสิไปเฮ็ดเวียกแล้วเด้อ ลูกมีท่าพอเด้อ เบิ่งกล้องดีๆทุกคน เบิ่งบักกล้องบักดีๆแหละ ดู เออเบิ่งกล้องความดี อืม <laughs> แปลกโอเนาะ ลูกบ่เห็นนี่แปลกโอ ดูเบิ่งกล้องบักดีๆ ว่าแม่นหยังแม่นหยังอันนี้ แม่บ่มาจักเทื่อเนาะ พ่อสิไปเฮ็ดเวียก มีไผเบิ่งลูกได้เนาะ พ่อก็เตรียมตัวหมดแล้วเดะนี่ไปเวียกแล้วนี่ นี่ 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 แม่เพิ่นยังบ่มาเทื่อเดะ เอ้า ระวังรอเมียมา ระวังรอเมียมา เออ ขอโทษ ระวังถ้าเมียมา เมียมาแล้วก็ไปเวียกแล้วทุกคน เอ้า มีไผเบิ่งลูกนี่ ถ้าเมียบ่มาก็บ่ได้ไปเอ้า เมียบ่มาก็บ่ได้ไปเบิ่งไปเวียก มีไผเบิ่งลูก เจ้าตัวน้อยนี่นี่ อุ้ย ถ้าเบิ่งคลิปแล้วก็ขอคนละไลค์แด่คนละไลค์แด่เด้อ คนละไลค์คนละแชร์ ช่วยแชร์เพื่อว่ามีคนเห็นแล้วก็มักคลิปแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ข้อยเนาะ ขอขอบใจเด้อคนที่แชร์ คนที่ติดตามข้อยคนที่เบิ่งข้อยขอขอบใจ อยากสร้างรายได้อยากสร้างรายได้จาก YouTube ก็บ่มีไผเบิ่งบ่มีไผติดตาม คันมีคนเบิ่งคนติดตามก็พอได้ค่าน้ำนมให้ลูกแด่ อันนี้มีไผซัปพอร์ต ได้ไปเป็นกรรมกร แต่ว่าลูก เบิ่งลูกข้อยเด้ กำลังน่าฮักเลยสี่เดือน สี่เดือนแล้ว เบิ่งกล้องเซ้ย <coughs> เบิ่งกล้อง เพิ่นอยู่บ่สบายติเบิ่งว่าฮ้อนได้ไหม เอาถ้าเข้ามาแล้วก็กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวกี่เด้อเด้อบ่าวกี่สีดาบ่าวกี่สีดาจะได้ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งการอยู่การกิน เออ บ่าวกี่ก็จะได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้เบิ่งถ้าติดตามบ่าวกี่เด้อเด้อบ่าวกี่สีดาช่องบ่าวกี่สีดาเด้อนี่จะเห็นลูกก็จะถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งเพื่อว่าไผมักเบิ่งลูก ลูกของข้อยข้อยก็จะถ่ายคลิปให้ลูกให้เบิ่งการถ่ายการชีวิตใช้ชีวิตให้เบิ่งไผอยากถ่ายขอมาได้เนาะไผอยากให้เฮ็ดถ่ายหยังถ่ายคลิปอิหยังข้อยก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ถ้าแม่เข้ามาบ่มาปานนี้เนาะฟ้าวไปเวียกไปการ แม่แม่แม่ลูกแม่ของลูกยังบ่มาเทื่อเออเพิ่นก็เบิ่งกล้องเบิ่งกล้องแถวว่านี่เอ้ยห้าวนอนเนาะห้าวนอนแล้ว แม่เพิ่นก็ยังบ่มาเทื่อพ่อก็อยากไปเวียกแล้วนี่ปล่อยให้ลูกอยู่นี่ก่อน จะออกไปเบิ่งอยู่นอกแม่มาบ่มาปานนี้ แม่บ่มาปานนี้เนาะ ฟ้าวไปเวียกเลย ตู้เย็นก็บ่มีหยังกิน ลูกไห้แล้ว ลูกไห้แล้ว ลูกค่อยไห้แล้ว เท่านี้เด้อทุกคน จะได้จบคลิปแล้ว ถ้าแม่บ่มาปานนี้จะออกไปก็ไปบ่ได้ จะได้เอาลูกก่อน ลูกไห้เด้ เอาลูกก่อน จะบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเด้อ อันตอนแม่มาบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเด้อ เพราะว่าจะฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเด้อ เอาลูกก่อน บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเด้อตอนแม่เพิ่นมา จะออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน แต่จะเอาลูกก่อน เดี๋ยวนี้ถ้าแม่มาก็ไปละ กินข้าว ไปเวียกไปงานเนาะ มันช่วยบ่ได้ บางทีได้มาถ่ายคลิป กินข้าวบางทีก็บ่ได้ถ่าย เอ้า ขอบใจหลายๆที่เบิ่งข้อยเนาะ